ไหนดูแมปดิดิ เปิดแมปให้ดู มันก็จะอยู่ข้างหน้าละ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับ นอรดีนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะ มันมีไวรัล ร้านโดนัทในหาดใหญ่ นั่นก็คือ Moon Donut ครับ เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามยอวนะ เราก็เลย เอ่อต้องการอยากจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน บางคนเนี่ยก็บอกว่าอร่อยกว่า
ว่า Krispy Kreme เหรอ
Krispy Kreme อีกนะ
ว่ามัน
ซึ่ง ผมก็รอเวลามานานพอสมควร เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันจะต้องไปยืนต่อคิว ซึ่งมันเป็นวิธีที่แบบน่าเบื่อมาก แล้ววันนี้โอกาสดี เราทันที่จะจองผ่าน เฟซบุ๊ก โดยที่เราโอนเงินไป สามชิ้นมี double chocolate นะฮะ มี Nutella แล้วก็อะไร glaze ball เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง ขับรถก่อน แล้วเดี๋ยวไปถึงหน้าร้านเดี๋ยวเรา
ขวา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 
ดูกันว่ายังไง ดินลงไปแล้วบอกกับ พนักงานนะว่า บิบ สามชิ้น เนี่ยมันอยู่ในซอยนี้ ซึ่งเป็นซอยวันเวย์ ไหนอะ
จอด
ไหน
ขวามือเนี่ย ร้านโง่ๆอยู่ร้านนี้
ไหนวะ
น่ะจอดหาที่จอด
ไป เดี๋ยว
เออ ครับมารับโดนัทของคุณ Habib ครับ
คุณฮาวิฟนะคะ
คุณบิบสามชิ้น
วิฟนะคะ
ครับ
ของคุณฮาวิฟมีนูเทลล่า double choc แล้วก็ glaze ball นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
รายการขอบคุณค่ะ
อึ๊บอ่องดิน ครับ
โอเค เราได้มันมาแล้ว เป็นหกสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท glaze ball Nutella ครีม double chocolate ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสามบาท
เมื่อกี้เหลือเขาเหลือเยอะมากเลย มีแบบแบบนู้นด้วยแบบเพียวอ่ะไปซื้อแบบเพียวดีกว่า
อะไรเพียว
ตัวนั้นแบบแบบตัดชิ้นเนี่ยเล็กๆนะซื้อเอง
เอาไป นุดดีนไปซื้อมาเพิ่มเนี่ย เขาบอกว่าอร่อย ผมก็อยากรู้ โอ้ ชิ้น ใหญ่เลย เฮียหมดวะเนี่ย โอ้ เกรซบอลเนี่ยผมเข้าใจว่ามัน ชิ้นเดียวนะมันไม่ได้ชิ้นเดียวนะ เอ่อ อ่าช็อกโกแลต ดูพุงอะเก็บพุงนิดนึง ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสลับมุมกล้องแป๊บนึง โอเค เรา มาชิมเกรซบอล อันนี้กันก่อนนะฮะ ร้อยเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้าบาท ก็ หลายชิ้นนะ อันนี้มันกลมๆเป็นโดนัทแบบไม่มีรู อืม
ไอ้จัดมึงไม่ซื้อไปแล้วนี่หว่า มึงว่ามึงไม่ซื้อที
แล้วมึงไปเขาบอกเขาบอกว่าไง
กูนึกว่า มึงยังไม่ซื้อแบบนั้นมึงซื้อไปแล้วกูก็แบบเออนี่แหละ แล้วทีนี้กูก็เขินไงกูไม่รู้จะซื้ออะไรดีกูก็ซื้ออันเดิม ซื้อเป็นช็อกโกแลต
ชื่อไหน แล้ว โอ้ เนี่ยฮะความโง่ของคน
กูเขินเนี่ยเกรงใจไงถามมาแล้วอะไรเงี้ย
อืมอร่อย
เขาขายน่ารักไหม
อืมอร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
หวานเลยเนี่ย
คือ เออ crispy คือ crispy ไหมมันก็
น้ำตาจะไหลวะที่ภรรยาผมเขาอยากกินมาก
อ๋อ รักครอบครัวอย่างนั้นอ่ะ
แต่ที่ผ่าน ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมพาเมียน้อยมากินอย่างเดียวเลย
ที่ผ่านมาเลย
นี่วิดีโอนะครับ
นะ
คุณมีปัญหาคุณ
อ๋อตัด
เดี๋ยวเองนะผม
ตัดตัด ตัดตัดตัดออกตัดออก
ไม่เกี่ยวนะ
ตัดออกตัดออก
อันนี้เป็นเกรซบอลเป็น กล่องหนึ่งร้อยกว่าบาทก็โอเคนะ คือก็แพงไหม
แพง
ก็แพงแหละแต่ว่า กินได้หลายคน ก็โอเคอยู่ กินกับกาแฟเนี่ยผมว่าโอเคเลย
เมื่อกี้มันมีเลมอนที่ไม่มันมี
เออมันมีเลมอนอะไรมั้ง
ผมไม่ชอบผมไม่ชอบเปรี้ยวๆชู
ใช่ผมไม่ชอบครับ ทีนี้มาที่กันนูเทลล่ากัน เดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บนึงหาที่จอดนะ อันนี้เป็นหน้านูเทลล่า แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อร้านเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามยอว ถนนมันเป็นวันเวย์มันไม่สามารถที่จะ เลี้ยวเข้ามาได้คุณจะต้องไปอ้อมไกล จอดรถข้างหน้าถนนเมนรถแล้วก็เดินได้ครับ ทีนี้มันจะแดกไงวะเนี่ย นี่นูเทลล่า อ่ะ หน้าตาดี Krispy Kreme โอนูเทลล่านี่นี่นี่เป็นนูเทลล่า กินเลยนะ หนึ่งสองสาม Krispy Kreme ราคาเท่าไหร่ รู้ไหม
ห้าสิบกว่าบาท
ประมาณนี้ไหม
มีไส้เหรอ
อืมประมาณนี้ห้าสิบหกสิบ
ไม่รู้
ปกติไอ้ Krispy Kreme มันก็ดังกับ original หรอก ไส้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ทำไม
เอาเอาไหม
มีไส้เหรอ
ไม่ค่อยชอบของบังมีไส้เท่าไหร่
มันไม่โดนเลยดิไส้อยู่ตรงนี้ ได้ไหม
อืมใช้ได้อยู่
โอเค เก็บก่อน เก็บอันนิดนึงนี่เป็น double chocolate ที่มันไปซื้อมาเพิ่ม หนึ่งสองสาม อืม อีกคำนะ คือถ้าคุณไม่รีบอะ มาเข้าคิวแล้วกินก็ดีนะ แต่ถ้าคุณรีบไม่แนะนำ เพราะว่ามันก็ไม่ได้
น่ารักเกณฑ์โคลุก น่ากินมาก
มัน ยังไงไม่ได้แบบ ถ้าไม่ได้แดกแล้วจะตายเลยขนาดนั้น ก็ ถือว่าเป็น product ที่เกิดขึ้นใกล้บ้าน เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยผมว่านะณชั่วโมงนี้นะ ก็ อร่อยอะชอบ อร่อยไหม
ยังไม่กิน
อ่ะ หมายถึงอันอื่น
อ่า
รสอื่นเมื่อกี้อร่อยไหม
ก็โอเค แต่กูไม่ค่อยชอบของมีไส้แค่นั้น
อืม
มีความชอบส่วนตัว
ถ้าให้กินก็ได้ ถ้าไม่ให้กินก็ได้
อันนี้แบบนี้ไม่ชอบ
อืม
มันชอบไม่มีไส้ไง เราชอบด้วย
อร่อยไหม
เนี่ย
ได้มุสลิมบอกอร่อย ตอนนี้เราหมดไป เอ่อ สามร้อยกว่าบาท ก็ ใครที่ชอบ กินนะ ก็ต้องมา ไปเลยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บายสลามอะลัยกุมสวัสดีครับ